สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็จะมาเบิ่งอัน เพิ่นเผาไม้เพิ่นดูนได้น้ำส้มควันไม้
เป็นหนัง
จนเป็นถังเลยพ่นนะ โอ้ที่กรอบไปหลายๆหาอันนี้ติ วันนี้มันจะยศคู่มือมันมือมันบ่ ที่เฮาอ่ะนะ
ก็ยศทุกมือนะครับมัน
ที่เฮาอันเฮาเผานะ
เวลาเผามันก็ยศทุกมือ
อืมได้หลายนะเนาะ น้ำส้มควันไม้
สีมันนี่เป็นแดงๆเด้ส่วน
ที่โอ้
สีมันบ่คือกันเห็นบ่
ค่ะค่ะ อืม
ชิมก็ได้
คุณ
บ่
อืม
เป็นจังไดบัดนี้
เบื่อขนาดคุณนี่มาพูดโอมพูดที่ได้
สีหยังบัดนี้
ผมงอเว้ย
โคมบ่หรือได
มันสม
ส้ม
ครับ
เอามันใหม่มันเก่าอัน
บัดนี้น้อยมือผมก็ดำแล้วบัดนี้บางอันบางอันมือผมก็ขาวดำเบิดเลยบัดนี้
เด้ เพิ่นเอ็ดแบบนี้ได้จักคิวหานี่
ครับครับมันเป็นตันไหม
เป็นตาลโพ
ครับ
ได้เป็นตาลโพ
ตันเป็น
เอาแล้วปุ๊บอะไรอันนี้
โอ้โหดิ
โอ้ยสมกันไหนเลย
เป็นน้ำส้มควันไม้เพิ่นมีสองเตาเนาะพุ่นเด้เตานั้นอีกเตานั้นมื้ออื่นยังจกบ่ติ
ครับ
เตานี้จกแล้วละมาบ่ทัน เพิ่นจะจกขึ้นมาแล้วละ
มันตีมันตีอ้างกันนะครับ
มันสิอ้างบ่
ครับ
โอ้
เก็บไม้ลงเตานี่เพิ่นก็เอาท่านเนี่ยเพิ่นไป บ่มีของว่าง
ได้เป็นตันพอได้ป่ะซั่น เพิ่นตัดไม้อันยูคามาเผา อันนี้ทางในพุ่นนะเดี๋ยวลึกเด้
คิดแนวได้จังมาฮอดเตาถ่าน
ทางในพุ่น
อาเฮียนมาอยู่นี้ เขาบอกว่า แวะเที่ยวกันหน้าว่ะ เงินเหรียญเท่าเลอเงินซื้อเลขหาเงินซื้อเลข ฮะ
อันนี้มื้ออื่นสิจกได้ป่ะซั่น
เบียร์ตัวเที่ยว
ได้หลาย
บอกไปหน่อยสักเกินตัวไปท่าอยู่น้ำเย็นเนียน
ไม่ใช่
มันน่าดำหัน
เงี้ยครับ
ผู้เดียวเสีย ไก่เออแต่ดิ
ย่างไปย่างไปตกหลุมเลยนะ หลุมบักใหญ่พุ่นนะไม่อย่างน้ำนานน้ำใจนะ
แม่ปองเพิ่นว่าอันจกระบาดท่านหันเพิ่นว่า
เป็นหูไฟมันครับ
หูไฟบ่อันนี้ เอาอันเอา เอา เอาไม้มามาจุดตรงนี้บ่
ที่ต่อลูกค้าเดี๋ยวมือพาไป
ติ โอ้ เอาไม้มาใส่นี่ติ จุดจุดเข้าไปหันบ่
เป็นหูอย่างน้อยมัน
ไปยังคือมีน้ำทำนี่
มันออกบ่
เอาน้ำออกบ่
ครับ
โอ้
แค่น้อยล่ะอันไปเบิ่งรถกำลังเจ็บท่านอยู่นี่
เป็นหูน้อยๆผู้ติดดังกระเตา มื้ออื่นกะ
เครียด
จก ทาน
เอาอีกคนเครียดเด้
โอ้บ่ได้มาเห็นนะมื้ออื่นเนาะ มื้อนี้เพิ่นพาได้จกซ้ำมื้อนี้ เป็นจนได้น้ำส้มควันไม้เป็นลาย
เตามันไงมันเลย
เตาใหญ่ก็เลยมีเนาะ ก็ได้หลาย มีสองอันใหญ่ ใครสนใจน้ำส้มควันไม้อีกแล้วก็กระสอบถ่านอีก เยอะแยะ สนใจทักมาได้นะคะ หลายเติบ อันนี้ตอนมันยศนั่นบ่เนี่ย
โอ้มันไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วยัง
เดี๋ยวรีกัน เดี๋ยวมันหยด
โอ้ตอนยศฮะอันทอที่เอาไว้หันบอกคะ
ครับ ครับเนี่ยมันจะแกล้งไงมา
อืม
ออกจากเตา
นั่นเนี่ยออกจากเตา
ออกจากเตาค่ะบ่
เนี่ยครับ
โอ้อันนี้
มันจะย่อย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 โอ้มือหนึ่งพื้นหนึ่งเลย
ตัวสิได้แต่ละหยด
ค่ะ
ครับ มันก็แกงเลยเห็นบ่
แจ้งละ
อืม
ที่ยศใส่นี้มันบอกเลย
ครับเอามาใส่ถังไว้เนี่ย
อืม
มันก็เป็นสีสีแดงแดง
อืม
เอาไปสีมึงเป็นสีส้มๆ
ค่ะ
อันนี้
สีส้มๆมาดิ
ครับส้ม
นี่น้ำออกจากธรรมชาติจากเตา
นั่นเดี๋ยวก็
น้าออกจากธรรมชาติ
นะครับไม้ไผ่ครับนั่นต้นนั้น
ใส่ค่ะ
ไอ้เพียมันลงนั่นนั่นนั่นข้างหลัง
สอบทาน สนใจทักมาได้ค่ะ มีถ่านพร้อมมีน้ำส้มควันไม้พร้อมเพราะเราเอาไปหดต้นไม้หัน
นั่นเดี๋ยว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 
ต้นไม้ที่มันเป็นใบด่างใบลายเนี่ย มันสิงามไปเลยไปใส่
นี่ไงมันกันนี่ไอ้นี่เดี๋ยวผมผมกรอกไปเป็นถังเลย
คะ
ขายถังก็เลยเนาะ
โอ้น้ำส้มควันไม้นี่บ่
ไอ้เพิ่นประมูลในในถังยังบาทนี่
คะอันนี้บ่
ครับ
ตัวนี้บ่โอ้
ครับ ประมูลราคามากันนะถังยังบาทเนี่ย
ประมูลราคามากกว่านี้ขายจากบาทที
ถังละห้าสิบบ่
ราคากิโลละร้อยห้าสิบบาท
ถังละห้าสิบบ่คือถังละ ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ไอ้เพิ่นประมูลตัวเนาะของแท้เนาะ
ของแท้ติ
ครับ
เฮ้ยประมูลเขาเขาบอกราคาไปรถเขาสิขายให้เขาคนรถยา
บ่ได้ยอมแมวเนาะ
คนได้ทานเพิ่นงามๆพุ่นน่ะโอ้แต่งามๆเลย
เรื่อง อืม
เออเดี๋ยวจะขายเลยบัดนี้
ทานเพิ่น อืม นี่น้ำส้มควันไม้กิโลละร้อยห้าสิบบาทเนี่ย
จ้า
อืม
ร้อยห้าสิบบาท
ได้ตั้งหลายได้นี่เนาะเอาไปอันผสมน้ำแล้วก็พ่นน่ะเนาะ
หลายเลย เพราะว่า
ผสมน้ำแล้วพ่นนะ
ก่อนละคิดร้อยห้าสิบนี่แกลลอนถ้าก็ไปแล้วสาวบาทแม่เน่
ค่ะ
อืมค่าให้ค่า
ทีนี้เอาไปพ่นใส่อันต้นไม้ที่มันเป็นด่างเป็นอันแม่เป็นอย่างนะ
เด้ เป็นเพี้ยลง
เป็นเพี้ยลงนะมันสิ
รับประกันได้เพี้ยตายหมด
เพี้ยตายหมดดิ
อืม
น้ำส้มควันไม้ได้เต็มเป็นเต็มถังเนี่ยนะอันนี้กรอกใส่ถังไว้ เผาถ่านก็ได้ดีมีประโยชน์ความได้ น้ำส้มควันไม้แต่ก่อนได้ยินแต่ซื้อมามันเป็นไปได้น้ำส้มควันไม้นะ
เร็วเนี่ยต้นยางเนี่ยต้นยาง
คุณนะอันไหนต้นยางนี่
นั่นครับปีเดียว
ได้ปีเดียว
ครับ
โอ้เอาคืองามแท้สัน
มัน มันยางเตานี่เด้
ยางเตา
ครับกับขี้ถ่านนั่นน่ะนั่นขี้ถ่านนะ
ยางเตาที่ทามาใส่ปีเดียวเนี่ยเอาคืองามแท้พอดี
ครับปีเดียวนะ
มึงเอาโลดโกกล้วยโกไม้ซักนี่ปะ
กกกล้วยกงไม้สักก็ไม่สักกับใบใหญ่ๆพุ่นน่ะงาม
งามเบิดอะไรอยู่
ปีเดียว
โอ้ได้ประโยชน์ขนาดเนาะ
เพื่อยาง
งาม
ได้ประโยชน์ผู้เด็กเลื่อนกล้วยเพิ่นก็ดี
ปีกล้วยกำลังออกอู้ออกที่ตะวันออกความมันจะว่าถือเลขได้อนั่น
ใส่ใส่ ไหนไหน
นั่นน่ะนะมันป่วยไป
มันมีไหมล่ะมันมี
กะเขาเจ้าว่าครับ
มีหวยไหม
เขาเจ้าว่าปีมันไปทางที่ตะวันออกมาขอเลขว่าซั่นว่าเขาขอจังได๋นั่นน่ะมันออก
<laughs> เจ๊ ขอเด้อขอเด้อผู้เดี
นั่นน่ะ
ผู้น่ะ
ของ
ปีทางตาไม่ออกซะ
ข้าวสักเท่นั่นแหล้ว
หื
ข้าวสักเท่
มันมันบ่ไปทางที่ตะวันออกมันก็เป็นไปบ่ได้ดอกผมว่าเพราะว่ามันหนึ่งไปที่ตะวันออกต้นมัน
มันเนื้องอยู่แล้วแม่นบ่ ว้าวเจ้าก็ดีเออ เจ้าเดียวเรียกอยู่บ่ เป็นอาจารย์ อาจจะบอกเลขบอกได้ไหน อันนี้ที่ตะวันออกได้อันนี้ดิ
มีหยดเลขความบัตรผู้ใดเห็นตาดีก็เบิ่งเอาเด้อบัดนี้
ที่ตะวันออกได้อันนี้ โอ้มีคนเล็กผู้ ว้าไป <laughs> ว้าไป
เดี๋ยวผมขอติดตามเลขเข้ากันเด้อ
บางแน่พนักงามงาม
ก็เจ้า เจ้าจุดกลางมัน
ขี้เท่าท่านได้มาใส่น้ำเรางามเนาะ
โอ้ยเหนื่อย
ต้นมะม่วง
ไม่ไว้
ฮะ
ร้านไอ้ลุงนะ
มีต้นมะม่วงต้นกล้วย
มักเอี้ยน เอี้ยน มันไปก้าวสักเทศ
มีครบ
ไปก้าวสักเทศเลย
ธุรกิจเศรษฐกิจพอเพียงที่บ้าน
นั่นบอกมันนั่งหน่อยว่าอย่างนั้นมันมาบ่เห็น
มันจะเป็น มันจะเป็น แกะกาบกาบนึงเอาแป้งไปลูก
ต้นมะม่วงได้ไหม
แปลงข้าวบ่
ข้างออก
โอ้ บางคนก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไหน โปรดใช้วิจารณ์วิจารณญาณในการรับชม เพราะเป็นแนวทางแค่นั้นเพิ่น
เดี๋ยวก็ศึกษากันนะ
เพิ่นก็บ่จักว่าตัวใดเนาะ ไปใส่กระบอกแต่พื้นเล็ก พื้นหวยใครก็จะถือเนาะ รางวัลที่หนึ่งมีแต่คนจะถืออันนี้ถึงรางวัลที่สองก็ได้ดอก ทางนี้ก็ต้นมะม่วงทางนี้ ต้นกระต่ำเนาะมะม่วงก็นี่ เพราะว่าถ้าหายต่ำเนี่ยต้องตัดยอดแล้วก็หายมันออกแตกข้าง ต้นมันจะต่ำเพราะว่า อันนี้คือมันงามย้อนว่าอันเอาขี้ถ่านมาใส่ขี้ถ่านเผา เผาไม้มาไทย นี่ ต้นไม้ต่ำอีกไก่มี เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ต้นไม้ นี่ โอ้ต่ำอีหลีอันนี้ มะม่วงกับต่ำต่ำเลยโอ้ไม่มี มันมีอันนั้นนี่ โอ้เดี๋ยวต่ำ เบิ่งก่อนทางนี้ โอ้มันต้องต่ำหรือว่าเขาจะคูนดินให้มันสูงโอ้คูนดิน คูนดินให้มันต่ำ นี่ดิ เออ ต้นต่ำหูทางเลย กินง่าย อันนี้มีอันตกกาพอมาสั่นไปดิ ทางนี้ตกกาทางนี้ ตกกาดำนา นี่อ้อมบริเวณบ้านเลย ในบริเวณบ้านของตัวเองโอ้วานกาแล้วค่ะ วานเมื่อใดนี่แตกหน่ออะไรเด้พวกนี้ ต้นไม้ ต้นมะม่วง ปลูกสิ่งที่กินได้ ข่าขิงข่าตะไคร้ มะม่วงดกนะตอนนี้เนาะ คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามตอนต่อไปได้ค่ะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ โชคดีค่ะมันหมานค่ะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเฮงๆปังๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า